พระธาตุคงคามหาเจดีย์ ปรีชาประภากร ปราชญ์สอนนินอนุสรณ์ พระเจดีย์กลางน้ำวัดหงษ์ทองครับ ฝั่งนู้น ชลบุรีครับ ที่เห็นลิบๆชลบุรี พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดเทพราชครับ บ้านโพฉะเชิงเทรา นู่นแหละครับ ยาวไปถึงเลย ด้านนี้ วัดคลองสวนครับ บ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา ตามไปวัด พระธาตุคงคามหาเจดีย์ ปรีชาประภากร ปราชญ์สอนนินอนุสรณ์ วัดหงษ์ทอง หรือชาวบ้านเรียกว่า วัดกลางน้ำ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2529 เขตวิสุงคามสีมา กว้าง 20 เมตร ยาว 32 เมตร ภายในวัดได้ก่อสร้างศูนย์พัฒนาจิต ศาลาปฏิบัติธรรมกรรมฐาน สอนนินอนุสรณ์ตั้งยื่นไปในทะเล พระเจดีย์กลางน้ำวัดหงษ์ทองครับ ด้านในเจดีย์ข้างบน เดี๋ยวพาดูชมรอบๆจากชั้นบน ฝั่งโน้นชลบุรีครับ ที่เห็นลิบๆชลบุรี มีการสร้างเจดีย์ที่บรรจุพระธาตุในทะเล ใช้ชื่อว่า พระธาตุคงคามหาเจดีย์ ปรีชาประภากร ปราชญ์สอนนินอนุสรณ์ซึ่งบรรจุพระธาตุอรหันต์ในทะเลเป็นแห่งแรกของโลก พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดเทพราชครับ บ้านโพฉะเชิงเทรา29 พฤษภาคม 2565 ครับ เป็นไงพี่หน่วย
สบายดีครับ
สบายดีนะเมื่อคืน
ครับ ไม่เจอฝนเลยเนี่ย แต่ว่า แต่ตกนะเมื่อวานผมมาตกไปปล่อยๆนิดๆนะ
<laughs> ผิดคาดนะ ผิดคาดนะ ไม่ทันได้ตากฝน ไม่ทันได้ตากฝนไง วัดเทพราชปวราราม เป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับรัชกาลที่ 5 ทรงเสด็จประพาสต้น ที่วัดเทพราช เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2451 ปัจจุบันวัดเทพราช เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่สำคัญของตำบลเทพราช อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป One two three four five six โอเค ไปเลยไปเลย นู่นเหรอครับ ยาวไปถึงนู่น ด้านนี้ วัดคลองสวนครับ บ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา มีกรอบ ข้าวต้มผัด ตลาดคลองสวน100 ปี ตั้งอยู่ริมคลองประเวศ บุรีรมย์ อยู่ในพื้นที่2จังหวัดครับ คือตำบลเทพราช อำเภอบ้านโพ
ก๋วยเตี๋ยวเช้า
จังหวัดฉะเชิงเทรา และตำบลคลองสวน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ
กินได้ยังครับเนี่ย
ตลาดคลองสวนเป็นตลาดเก่าแก่
เดี๋ยวกินได้ยังครับ เดี๋ยวมาครับ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ในสมัยก่อน การเดินทางโดยเรือ จะสะดวกและรวดเร็วที่สุด ถ้าจะเดินทางจากฉะเชิงเทราเข้ากรุงเทพ จะต้องใช้เรือเมขาวของนายเลิศ ซึ่งมีเพียง ลำเดียว รับคนจาก ประตูน้ำท่าถั่ว จังหวัดฉะเชิงเทรา ผ่านตลาดคลองสวน
เช้า
ก่อนจะแล่นเข้าสู่
คนยัง
ประตูน้ำ วังสะปทุม
ซบเซาอยู่ โควิด
กรุงเทพมหานคร ตลาดคลองสวนจะเป็นจุดแวะพัก และเป็นศูนย์รวมของชุมชน จุดแลกเปลี่ยนสินค้า และเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญและสะดวกที่สุด หากมีงานกุศล เช่นการขุดคลอง ทำถนน ต่างก็จะมาร่วมแรงร่วมใจพัฒนา สาธารณูปโภคร่วมกัน จุดพบปะคือร้านกาแฟ ทุกคนแม้ต่างศาสนา ก็สามารถเข้ามาที่จุดนัดพบแห่งนี้ได้ มาแลกเปลี่ยนความคิด ประสบการณ์ การดำเนินชีวิต พูดคุยเรื่องราวข่าวสารบ้านเมือง ร้านกาแฟจึงเป็นเสมือนสิ่งเสพติดที่ผู้คนในชุมชน ต้องมาพบปะกันเป็นประจำทุกเช้าอย่างขาดเสียไม่ได้ แม้ในทุกวันนี้ ร้านกาแฟ ก็ยังเป็นจุดนัดพบของชุมชน ตลาดคลองสวนเริ่มก่อตั้งตลาด ในปีพ.ศ. 2444 โดยมีชื่อว่า ตลาดสามพี่น้อง บริเวณหัวมุมตลาด เป็นเส้นแบ่งเขตของจังหวัด โดยมีคลองสำคัญคือ คลองประเวศบุรีรมย์และคลองพญานาคราช มีเรือสัญจรจำนวนมาก จึงเกิดการเรียกขานตลาดแห่งนี้จนถึงปัจจุบันว่า ตลาดคลองสวน เป็นศูนย์รวมการค้าขายและแลกเปลี่ยนสินค้ากัน อีกทั้งยังเป็นศูนย์รวมของผู้คนทั้งชาวจีน ชาวพุทธ และอิสลาม ที่อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ปัจจุบันตลาดแห่งนี้จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นิยมอีกแห่งหนึ่ง
อ๋อ ก็ให้พริกต้มยำแตก ถ้าไม่สั่งเมนูต้มยำก็จะไม่ได้เคาะใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ่าอ๋อโอเคโอเค
ตลาด100 ปี ด้านฝั่งตรงข้ามนี้เป็นวัดคลองสวนครับ เก๊กฮวยครับ